สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม TJay รถมือสองไมล์แท้ราคาถูกนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ แสมขาวฉะเชิงเทรานะครับ เป็นที่เก็บรถอีกหนึ่งที่ของทางรถดีเด็ดของเรานะครับ รถทุกคันที่คุณลูกค้าเห็นตอนนี้เป็นรถเช่าหมดสัญญานะครับ ทุกคันเลยนะครับ รถทุกคันสามารถซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับสำหรับลูกค้าคนไหนที่กำลังสงสัยนะ รถทุกคันสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ นี่นะฮะ คันแรกพามาดูนี่ดีกว่าครับ เป็น Toyota Fortuner นะครับ อันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆ ราคาตอนนี้ยังไม่ทราบนะครับข้อมูลรถก็คือตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ วี นะครับ ปี สองพันสิบแปด ทั้งสองคันนะครับ ทั้งสีดำและสีบรอนซ์เงิน คันสีดำนี่นะฮะ คันสีดำ คันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนเก้านะครับ แสนเก้านะครับคุณลูกค้า คันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนหกนะครับสำหรับสีบรอนซ์เงิน ใครสนใจก็โทรมาสอบถามทักมาสอบถามก่อนได้นะครับ ใครที่กำลังคิดว่าไมล์เยอะไปก็ผ่านก่อนได้นะครับสำหรับตัว Fortuner นะฮะ แล้วก็เบนซ์ เบนซ์ตอนนี้คัดมาแล้วนะครับ สองคันนี้ไมล์น้อยนะฮะ เป็น ซี สองสองศูนย์ ดี นะครับ เลขไมล์ห้าหมื่น หกหมื่น เท่านั้นเอง ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ สำหรับลูกค้าคนไหนสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้เหมือนเช่นเคยนะฮะ เป็น Isuzu Isuzu หัวเดียวตอนนี้ราคาเริ่มต้น สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ Isuzu หัวเดียว หนึ่งจุดเก้า Spark นะครับ แบบนี้ นี่นะฮะ ตอนนี้ก็มีรถในจำนวนจำกัดนะครับ เป็นราคาพิเศษนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ก็ต้องบอก Isuzu เนี่ยเลขไมล์จะค่อนข้างเยอะนะครับ แสนแปด สองแสนขึ้นไปนะครับ ลูกค้าที่รับได้กับเลขไมล์และราคาก็มาสอบถามกันก่อนได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมพาเดินชมในลานอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็อย่างที่บอกอย่างที่เคยบอก ถ้าจะมาดูรถที่นี่ก็รบกวนนัดหมายล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวันนะครับ แล้วก็ลูกค้านี่ต้องเตรียมอุปกรณ์กันแดดมาให้พร้อมนะครับ ครีมกันแดดร่ม เสื้อแขนยาวนี่ฮะ นี่นะฮะ ใส่เสื้อแขนยาวอย่างนี้ ถ้าใส่ได้ก็ใส่มาเลยนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่แดดค่อนข้างร้อนนะฮะ รถที่เราจอดตอนนี้นะฮะ มีมากกว่า ผมว่าน่าจะมากกว่า หนึ่งพัน คันนะครับ ตรงลานตรงนี้ครับ ตอนนี้มีรถจอดให้ลูกค้าเลือกหลากหลายรุ่นนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นโตโยต้านะครับ แบรนด์หลักๆจะเป็นโตโยต้า อันนี้พามาดูตัวนี้จะเป็น Toyota สี่ประตูนะครับ สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบแปด ตัวนี้ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เลขไมล์นี่เริ่มต้นตั้งแต่ สี่หมื่นห้าหมื่น โล ไปจนถึง สองแสน โลนะครับ มาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็สอบถามมาได้เลย เดี๋ยวคัดรถไว้ให้นะฮะ สวยๆ ให้ลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับ นี่นะฮะ ใครสนใจนะครับสำหรับรถเช่าหมดสัญญา รับประกันนะทุกคัน เลขไมล์แท้เช็คประวัติได้ทุกคันนะครับ แคปก็มีนะครับสำหรับตัว Toyota Smart Cab นะฮะจะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวปี สิบแปด นะครับ ราคาก็เริ่มต้นอยู่ประมาณ สามแสน กลางๆนะฮะ คลิปที่แล้วก็พาไปดูคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็พามาชมอีกสักรอบนึงนะครับ ก็จะพอมีรถใหม่ๆเข้ามาบ้างนะครับ นี่นะฮะ สำหรับใครที่บอกว่าเอ้ยรถมันขายออกหรือเปล่า นู่นนะฮะ ด้านหน้านี่คือ รถที่ขายแล้วทั้งนั้นนะครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวรถจะจอดนานจอดค้างปีนะฮะ ขายเร็วขายง่ายออกเร็วทุกคันนะครับของเรา ถ้าลูกค้าสนใจก็คือ ผมได้คัดรถไว้ให้แล้วนะครับสำหรับ Altis กระบะมีคัดให้ตลอดนะครับ สนใจรุ่นไหนก็ บอกมาได้เลยนะครับ แจ้งมาได้เลยนะฮะ คัดรถให้ลูกค้า คันต่อคันเลยนะครับ นี่นะตอนนี้ สำหรับกระบะขับสี่นะครับ ตอนนี้ก็มีนะครับเป็น สี่ประตูขับสี่นะครับ เกียร์ธรรมดา หรือว่าจะเป็นนี่นะฮะ Honda City นะครับ ตอนนี้ก็มีเข้ามาแล้วนะครับ มีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ คันนะครับ นี่นะครับ กระบะขับสี่หรือตัวนี้จะเป็นขับสองก็ได้นะครับ ตอนนี้มีในสต็อกแน่นๆเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ กระบะขับสี่ส่วนใหญ่จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ สองจุดแปด จี นะครับ เป็นตัว สองจุดแปด จี เกียร์ธรรมดานะครับ ขับสี่ ใครสนใจก็สามารถ มาสอบถามกันได้ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งเกียร์ธรรมดา ใครที่กำลังมองหานะครับ ขับสี่เกียร์ธรรมดา นี่นะครับ ทักมาโทรมาสอบถามได้ก่อนนะครับผม กระบะขับสี่และ Honda City นะครับ เรื่องราคาทักมาโทรมาสอบถามได้ก่อนนะครับ หรือจะเป็น Honda Accord ตอนนี้ก็ยังมี ให้ลูกค้าเลือกหลายคันเลยนะครับ Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid นะครับ ปี สองพันสิบแปด นี่นะฮะเรียงไปเลย เลขไมล์หลักหมื่นนะครับ มีให้ลูกค้า เลือกอีกหลายคันเลยนะครับ ตอนนี้ ราคาเริ่มต้น หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไปจนถึง เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัว Accord ของเรา นี่นะฮะ ถ้าสนใจโทรมาได้เลยนะครับผม มาต่อกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้นะครับ รถตู้เอาไปใช้งาน ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด เกียร์ธรรมดานะครับ นี่นะฮะ เกียร์ธรรมดาแบบนี้ ภายในจะเป็นเบาะหนังสามแถวนะครับ ตัวรถทำเบาะมาเรียบร้อย ไม่ใช่เบาะเดิมนะครับ ตัวนี้ปี สิบเก้า เลขไมล์ก็จะอยู่ตั้งแต่ หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น ไปจนถึงแสนต้นนะครับ ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นะฮะ อย่างคันนี้เลขไมล์ เก้าหมื่น นะครับ นี่นะครับ ภายในก็จะเหมือนกัน รถสีเดียวกัน รถเดียวกัน ราคาเหมือนกันนะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับรถตู้เกียร์ธรรมดา นี่นะฮะ คอมพิวเตอร์ สามจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ ตัวนี้ ใครที่สนใจนะครับ รถตู้ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าหน้ายาวหมดแล้วนะครับ ตัว สองจุดแปด หน้ายาวหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแต่ตัวคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะฮะ ตรงตอนนี้ นี่นะ พาชมภายในสักคัน รถสวยๆนะครับ มาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ เลขไมล์น้อยไมล์เยอะ ลูกค้าถ้ามาก่อนก็ได้เลือกก่อนดูก่อนนะครับผม จัดไฟแนนซ์ได้นะครับสำหรับรถตู้ เดี๋ยวคันนี้ไมล์เท่าไหร่เดี๋ยวพาดูฮะ รถทุกคันไมล์แท้ทุกคันนะครับอ่าคันนี้ไมล์ห้าหมื่น นี่นะห้าหมื่นก็ยังมีนะครับผม คันนี้จะมาพร้อมกับยางปียี่สิบเอ็ด รถพวกนี้ก็จะค้าๆไปนะครับเนี่ยอย่างคันข้างๆ ยางนี่เขาจะเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ปียี่สิบสาม ก็ลูกค้าสามารถมาเลือกชมได้ก่อนนะครับ ถูกใจคันไหน หรือบางท่านดูเป็นแบบเลขทะเบียน ถูกใจทะเบียนไหน ก็มาเลือกมาชมได้ก่อนเลยนะครับสำหรับรถตู้คอมพิวเตอร์ ก็ย้ำอีกทีนึงนะครับ รถตู้คอมพิวเตอร์ปี สองพันสิบแปด เกียร์ธรรมดานะครับ ที่เรามีตอนนี้ ข้างในเป็นเบาะหนัง เบาะด้านหลังก็เป็นสามแถวนะครับ ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปรับราคาลงมาให้สำหรับลูกค้าแล้วนะครับ ใครสนใจนะครับ คอมพิวเตอร์ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวรุ่นต่อไปผมพาไปดูตัวยอดฮิตอย่าง Toyota Altis ละกันนะครับ โอเคมาครับ ตอนนี้พามาชม Toyota Altis นะครับ อีกหนึ่งครั้ง Altis ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ นี่นะฮะจอดเต็มสต็อกแน่น ๆ เลย ตอนนี้ Altis หลักๆ ก็จะมีอยู่ สอง รุ่นนะครับ เป็นรุ่น หนึ่งจุดหก จี และ หนึ่งจุดแปด อี นะครับ มีเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ แล้วก็จะมี หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า บ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวพามาดู หนึ่งจุดหก จี สักคันก่อนแล้วครับ นี่นะ หนึ่งจุดหก จี ตอนนี้ก็มีหลากหลายราคานะครับ ราคาก็จะขึ้นอยู่กับเลขไมล์ของรถนะฮะ โอเค อันนี้คันแรก ตัว หนึ่งจุดหก จี นะครับ ภายในจะเป็นเบาะหนัง นี่นะฮะเบาะหนังจะเป็นสีออกสีครีมนะครับ แล้วก็เป็นปุ่ม Push Start แบบนี้ อย่างคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนนะครับสำหรับรถเลขไมล์หนึ่งแสนขึ้น ตอนนี้เราขายที่ สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับคุณลูกค้า ใครสนใจนะครับ ราคาตอนนี้ปรับลงมานะครับ สี่แสนเก้าพัน บาทสำหรับ Altis หนึ่งจุดหก จี เลขไมล์หนึ่งแสนขึ้นไปนะครับ โอเค เราพามาดู หนึ่งจุดแปด อี บ้างสักคันนะครับ เปรียบเทียบกัน ภายนอกจะเหมือนกันนะครับ แทบจะไม่มีอะไรต่างนะครับ ที่ต่างก็คือขนาดเครื่องยนต์ แล้วก็ภายในนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นเครื่อง หนึ่งพันแปด นะครับผมสำหรับตัว หนึ่งจุดแปด อี ราคาก็จะแพงกว่าตัว หนึ่งจุดหก จี อยู่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็จะตามเลขไมล์เหมือนกันพามาชมนะฮะ ถ้า หนึ่งจุดหก จี เลขไมล์หนึ่งแสนราคา สี่ศูนย์เก้า แต่ถ้า หนึ่งจุดแปด อี เลขไมล์หนึ่งแสนก็จะแพงกว่า หนึ่งหมื่น ก็คือ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ แต่อย่างคันนี้ที่พามาชมนะฮะ จะมีจะเป็นเลขไมล์ เจ็ดหมื่น โลนะครับ เลขไมล์ เจ็ดหมื่น โลคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่นะ ภายในจะเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้าสีดำนี่นะครับ เบาะผ้าสีดำแบบนี้ แล้วก็ตัวสตาร์ทนะครับ ตัวนี้จะไม่ไม่มีปุ่ม push start นะครับ จะเป็นแบบกุญแจเสียบแล้วก็ไขแบบปกติทั่วไปเลยนะครับอาจจะพามาดูโครงสร้างเล็กๆน้อยๆละกันนี่นะฮะตัวรถโครงสร้างก็เดิมๆนะครับน็อตฝากระโปรงน็อตตรงแก้มนะฮะคานหน้าเดิมๆนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมเลยนะครับคันนี้ อันนี้ก็คือดูกันแบบสดๆ นี่นะฮะ หนึ่งจุดแปด อี ก็จะมีเลขไมล์ตั้งแต่ ห้าหมื่น ไปจนถึงแสนสองแสนเลยนะครับสำหรับรถ ตัวที่เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ หนึ่งจุดแปด อี จะมีราคาโปรโมชั่นนะครับ ก็คือ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ สำหรับพวกรถราคา สามแสนห้าหมื่น บาท เหมือนที่ผมเคยลงคลิปไปในช่องนะครับ คุณลูกค้าสามารถย้อนไปดูได้ ก็จะเป็นพวกรถเลขไมล์ หนึ่งแสนหก หนึ่งแสนเจ็ด ขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นรถไมล์เยอะหน่อย เป็นทางเลือกนะครับสำหรับลูกค้าที่ อยากได้รถ Toyota Altis เครื่อง หนึ่งจุดแปด แต่ว่าราคาไม่สูงนะครับ ก็จะเป็นพวก หนึ่งจุดแปด ที่ไมล์ เยอะไปเลยนะครับผม ตัวนั้นก็จะเป็นราคา สามแสนห้าหมื่น บาท โอเค พาชม ดูรอบๆ ตอนนี้มีตัว หนึ่งจุดหก จี ไมล์ สี่หมื่น ด้วยนะฮะ เดี๋ยวพาไปชม แล้วก็สำหรับลูกค้า บางท่าน ถามว่าเอารถพวกนี้ มีชนหนักมีอะไรไหมนะฮะ ก็ต้องตอบตรงๆว่ารถ ที่จอดอยู่ทั้งลานนะครับ ก็มีสลับสลับกันไปนะครับ บางคันชนหนัก บางคันมีแค่รอย ถลอกกันชนหน้านะครับ ตรงนี้เบื้องต้นเนี่ยทางเราก็คัดรถให้ลูกค้าก่อนแล้วนะครับ ว่าอันไหนโครงสร้างสวย อันนี้เราก็จะนำเสนอขายให้ลูกค้านะครับ ไม่เอารถชนหนักจมน้ำขายให้ลูกค้าแน่นอน เวลาลูกค้ามาดูรถก็จะได้ดูสภาพเดิมๆเลยนะครับ เกิดว่ามีแผลเนี่ยนะฮะ อย่าง ยกตัวอย่างแผลแบบนี้นะครับ รอยถลอก ตามกันชนหน้า ตามกันชนหลัง ถ้าคุณลูกค้ามาดูแล้ว อยากให้ทำสี เก็บสีก็สามารถทำได้นะครับ หรือว่าถ้าดูแล้วถูกใจไม่อยากให้เก็บสีไม่ต้องทำสี ก็ อาจจะให้เป็นส่วนลดกับคุณลูกค้าไปนะครับ ตรงนี้ นี่นะฮะ อ่า พอดีเลยอย่างคันนี้เนี่ยฮะเนี่ยฮะ ก็มีอุบัติเหตุมานี้ก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะฮะ ตรงเสาก็จะยุบไปเลยนะครับ แล้วกระจกกระจกก็มีรอยแตก อันนี้ลูกค้ามาก็จะเห็นสภาพรถ สามารถดูได้เองเลยนะครับ นี่ฮะ อย่างรอยเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ ถ้าลูกค้ามาดูแล้ว อยากให้ทำอยากให้เก็บก็สามารถเก็บงานได้นะครับ โอเค มาดูคันนี้คันนี้ นี่นะฮะ คันนี้เลขไมล์ สี่หมื่น สองพันสามร้อยนะครับ สำหรับรถเลขไมล์ สี่หมื่น ตัว หนึ่งจุดหก จี ตอนนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับเลขไมล์ไม่เกิน ห้าหมื่น นะ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามีหลายคันนะครับ เลขไมล์ไม่เกิน ห้าหมื่น ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผม สำหรับใครที่อยากนัดหมายเข้ามาดูรถนะครับ ก็มาได้เลยนะครับ ที่ฉะเชิงเทรานะครับแสมขาว อยู่ตรงเส้นสุขุมวิทสายเก่านะครับ แต่ก็รบกวนลูกค้านะครับ ถ้าจะเข้ามาดูรถรบกวนนัดหมายล่วงหน้านะครับ ถ้าไม่นัดหมายก็ไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้นะครับคุณลูกค้า โอเคเดี๋ยวผมพาไปดู หนึ่งจุดหก จี อีกหนึ่งรุ่น จะเป็นตัว หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็จะเป็นโฉมหน้าแบบปัจจุบันนะครับ โอเคเนี่ยฮะ มีลูกค้าหลายท่านถามนะครับ เพราะว่าคลิปก่อนเปิดคลิปไปแล้วจะเห็นคันนี้เป็นคันแรก นี่นะฮะ นี่นะฮะคันนี้ เก้าไก่เต่าหนึ่งสี่เก้าเจ็ด มีลูกค้าถามมาหลายท่านนะครับ แคบหน่อย ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า นี่นะฮะ โอเค คันนี้ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลนะครับ เลขไมล์แท้ รถของเราไมล์แท้ทุกคัน ภายในก็จะเป็นเบาะหนัง สีออกขาวๆครีมๆนะครับ ตัดกับสีเทาแบบนี้ นี่นะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์นี่คือหลักหมื่น หมื่นนี่คือหนึ่งหมื่น แทบจะทุกคันเลยนะครับ ตอนนี้นะสต็อกของเรา ย้ำว่ารถสวยรถเดิมแล้วก็ไมล์แท้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่พอมี โอเค เดี๋ยววันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจ ไม่ว่าจะเป็นกระบะ รถตู้ รถเก๋ง ตอนนี้ก็มีให้ลูกค้าเลือกเยอะเลยนะครับ ใครสนใจก็สามารถโทรมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด สาม แปด แปด สาม หรือว่าแอด LINE ตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับ อยากนัดหมายดูรถ รบกวนนัดล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับ ดูรถได้วันจันทร์ถึงเสาร์ เก้าโมงถึงสี่โมงนะครับสำหรับวันนี้ผม TJay รถมือสองไมล์แท้ราคาถูกขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ